เอาละครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปในใจกลางป่าลึกของไทย กับเรื่องราวจากเพชรพระอุมา วรรณกรรมผจญภัยที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ ในค่ำคืนที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่หารู้ไหมว่า มันกำลังจะกลายเป็นคืนแห่งการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อมีภัยร้ายที่มองไม่เห็นตัวกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากกลิ่นครับ เป็นกลิ่นอับๆของโคลน กับใบไม้เน่าที่ลอยมากับลม ซึ่งมันไม่ใช่กลิ่นปกติของป่าเลยนะ กลิ่นมันหนัก มันแปลกๆ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนของอันตรายที่กำลังจะมาถึง แล้วจากกลิ่นมันก็กลายเป็นเสียงครับ เสียงกิ่งไม้หักเบาๆ เสียงน้ำกระเพื่อม คือมันแผ่วเกินไป ระวังตัวเกินไป สัตว์ที่ออกหากินตามปกติเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวกันแบบนี้ แต่นี่มันต่างออกไป มันเหมือนการย่อง เหมือนการซุ่มโจมตีเลย และคำถามเดียวเลยที่ทุกคนในคณะเดินทางคิดกันตอนนั้นก็คือ ไอ้ตัวอะไรกันแน่ ที่มันเคลื่อนไหวอย่างฉลาด มีแบบแผนขนาดนี้ และกำลังล้อมพวกเขาอยู่ในความมืดแบบนี้
แล้วในที่สุดเงามืดนั้นก็เผยตัวออกมาครับ ไม่ใช่สัตว์ร้ายแค่ตัวเดียว แต่มันคือพลังมหาศาลของธรรมชาติเลย โขลงช้างป่า แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่การเจอช้างป่าแบบบังเอิญนะ
เพราะว่าจ่าโขลงตัวนี้มันไม่ใช่ช้างธรรมดาครับ มันคือตำนานที่น่ากลัวของป่านี้เลย ไอ้แหว่ง ช้างงาเดียวที่ทั้งฉลาด ทั้งเจ้าเล่ห์แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความเกลียดชังมนุษย์เป็นที่สุด มันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าแล้วล่ะ แต่มันคือศัตรูที่คิดเป็น วางแผนเป็น การมาของมันคืนนี้ไม่บังเอิญแน่นอน
แล้วเรื่องเล่าจากปากของแง่ทราย พรานนำทาง ก็ยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวเข้าไปอีก เขาเล่าถึงประสบการณ์เฉียดตายครั้งก่อนให้ฟัง ด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นๆอยู่เลยว่า ไอ้โขลงนี้มันฉลาดถึงขั้นเอาโคลนพอกตัว เพื่อพรางกลิ่น ก่อนจะบุกถล่มค่ายแบบไม่ให้รู้ตัว ผลลัพธ์ก็คือมีคนตายอย่างสยดสยอง นี่แหละล่ะครับ คือสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่ศัตรูที่ฉลาดและอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ
วินาทีนั้นรพินทร์ไพรวัลย์พรานใหญ่ผู้นำคณะ ไม่เสียเวลาคิดเลยครับ เขาสั่งการทันที แผนรับมือมันผุดขึ้นมาในหัวเลย หนึ่ง. ปลุกทุกคนให้เงียบกริบ สอง. เอาปืนไรเฟิลหนักออกมาเตรียมพร้อม และ สาม. สำคัญที่สุดคือพาทุกคนหนีขึ้นที่สูงริมหน้าผา ที่ที่โขลงช้างตามขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ มันคือการแข่งกับเวลาชัดๆ
รพินทร์กับพรานคู่ใจก็ย่องลงไปใกล้ๆ แล้วเสียงปืนก็ดังลั่นป่าเลยครับ แล้วก็ได้ผล โขลงช้างที่กำลังซุ่มอยู่ตกใจแตกตื่น ร้องลั่นป่า แล้วก็พังทุกอย่างที่ขวางหน้า หายเข้าไปในความมืด คืนนี้พวกเขารอดแล้ว แต่ก็แค่คืนนี้เท่านั้นนะนะ ต้องยกให้สติปัญญาของรพินทร์เลย ที่ช่วยให้ทุกคนรอดมาได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อ
พอเช้าวันต่อมา ไอ้ความอันตรายจากโขลงช้างน่ะ มันหายไปกับความมืดแล้วก็จริง
แต่ความตึงเครียดระลอกใหม่ มันกลับเกิดขึ้นมาแทนที่ครับ คราวนี้ไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากข้างในกลุ่มกันเอง เป็นการปะทะกันที่ไม่ใช่ระหว่างคนกับสัตว์ป่า แต่เป็นระหว่างสองคนที่อีโก้สูงไม่แพ้กันรพินกับหม่อมราชวงศ์หญิงดาริน
คือคุณหญิงดารินรู้สึกว่าโดนมองข้ามไงครับ เหมือนโดนมองเป็นว่าผู้หญิงที่ต้องคอยให้คนอื่นปกป้องตลอดเวลา ก็เลยท้าทายรพินซึ่งซึ่งหน้าเลย มันไม่ใช่แค่การอยากจะโชว์ฝีมือยิงปืนนะ แต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรีทวงความยอมรับคืนมา
แต่ต้องบอกก่อนว่า ไอการท้านี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ อาวุธที่เลือกใช้คือปืนไรเฟิลสามเจ็ดห้าแมกนัมปืนที่แรงถีบมันมหาศาลขนาดที่ว่ายิงไม่ดีนี่ไหล่หลุดได้เลยนะ แล้วเป้าหมายคืออะไร หัวของงูเขียวตัวนิดเดียว ที่อยู่ไกลออกไปตั้ง สามสิบ เมตร พลาดไปแค่มิลเดียวก็คือจบเลย
แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีก เมื่อเชษฐาพี่ชายของเธอกับชัยยันเพื่อนสนิท ดันมาวางเดิมพันกันสูงถึง สามหมื่น บาท ข้างที่เธอยิงพลาดซะงั้น คือไม่มีใครเชื่อเลยว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆ จะคุมปืนที่ทั้งหนักทั้งแรงขนาดนี้ไหวสำหรับพวกเขาแล้วนี่มันเหมือนเดิมพันกินนิ่มชัด
แต่แล้ว ปั้ง เสียงปืนดังสนั่นทำลายความเงียบ และท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จ้องมองอย่างไม่เชื่อ หัวของงูเขียวตัวนั้น หายวับไปเลยครับ กระสุนเข้าเป้าแบบสมบูรณ์แบบที่สุด วินาทีนั้น คุณหญิงดารินลบทุกคำสบประมาท แล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เธอคือของจริง
โอเค พอเคลียร์เรื่องศักดิ์ศรีกันเรียบร้อย ความตึงเครียดในกลุ่มมันก็คลี่คลายลง ทีนี้ก็ได้เวลากลับเข้าสู่ภารกิจหลักกันจริง ๆ สักที นั่นก็คือการล่ากระทิงนั่นเอง
การแกะรอยนี่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ ร่องรอยมันสดใหม่ขึ้นทุกที แต่ป่าก็คอยเตือนอยู่ตลอดว่า พวกเขาไม่ใช่เจ้าของที่นี่ มีจังหวะหนึ่งที่ทุกคนต้องค่อยๆ คลานลอดใต้งูเหลือมยักษ์ที่นอนนิ่งอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวเลย และในที่สุดก็ไปเจอที่พักของฝูงกระทิงที่ไอดินยังอุ่นๆอยู่เลย นั่นหมายความว่าเข้าใกล้มากๆแล้ว การล่ากำลังจะเริ่มขึ้นจริง ๆ
แผนก็คือตีขนาบครับ แบ่งทีมออกเป็น สอง ทีม เพื่อเข้าโอบล้อมเป้าหมายจากคนละฝั่ง เป็นกลยุทธ์การล่าแบบคลาสสิกเลย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่พลาด
แต่ในขณะที่ทั้งสองทีมกำลังเคลื่อนที่อย่างเงียบกริบ เพื่อปิดล้อมเหยื่อ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองต่างหากที่กำลังถูกจับตามอง กฎของเกมล่าชีวิตในครั้งนี้กำลังจะพลิกกลับด้าน มันมีจังหวะสำคัญจังหวะหนึ่งครับ ที่ต้องการความเงียบที่สุดรพินตัดสินใจเสี่ยง
คือเขาให้แง่ทรายแยกตัวออกไปคนเดียว เพื่อไปดูลาดเลาตรงจุดที่ได้ยินเสียง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่ทำให้แง่ทรายตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางที่สุด และกำลังจะนำไปสู่เรื่องที่ไม่มีใครคาดฝัน
พอเช็คดูแล้วไม่เจออะไรผิดปกติรพินกับคุณหญิงดารินก็เลยตัดสินใจจะกลับไปรวมกลุ่ม พวกเขาก็เดินย้อนกลับไปตามทางเดิมนั่นแหละครับ ตามรอยเท้าของแง่ทรายที่ทิ้งไว้บนพื้นดินไปเรื่อยๆ
แล้วตอนนั้นเองที่พวกเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้ใจหายวาบ คือบนรอยเท้าของแง่ทราย มันมีรอยเท้าอีกรอยหนึ่งทับอยู่ เป็นรอยอุ้งตีนเสือโคร่งขนาดมหึมา ที่ยังใหม่เอี่ยมจนดินยังชื้นอยู่เลย ความจริงมันชัดเจนจนน่าขนลุก แง่ทรายไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เขากำลังถูกสะกดรอยตามโดยนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดของป่านี้
แล้วทันใดนั้นเอง ทั้งป่าก็เงียบกริบ เสียงนก เสียงแมลงที่เคยดังอยู่ตลอด พลันเงียบหายไปหมดเลย เหมือนมีใครมากดปุ่มปิดเสียง เป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ความเงียบที่บอกได้คำเดียวว่า นักล่าตัวจริงกำลังจะลงมือ
ตอนนี้ชีวิตของแง่ทรายแขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้วแหละครับ เขาจะรู้ตัวไหมว่ามีมัจจุราชกำลังย่องตามหลังมาติดๆ หรือทุกอย่างมันจะสายเกินไป เมื่อผู้ล่าได้กลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเอง